โจ้สวัสดีครับ ก็ เราจะเริ่มต้นกันด้วย คุณครูเทคนิค คุณครูเทคนิคนี่ก็ ขี้หูก็เกิดจากการกินยาขับไขมันในเส้นเลือดนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็จะแคะสักครั้งหนึ่ง บางทีก็เลยเป็นเดือนนะ เพราะเพราะว่า คุณครูไม่ค่อยมีเวลา โอเค ก็กล้ามเนื้อซี่โครงผม ก็ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่ อวยพรให้หายไวๆ โอเค โอเค ผมยังใช้เทคนิคเดิมอยู่นะครับ ในการแซะแล้วค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ โอเค ก็ คงอ๋อจะม้วนได้ไหมเนี่ย ม้วนเป็นแผ่นเดียว อ๋อ คงม้วนไม่ได้ครับ มัน มันเป็นขุยๆไงก็ไม่รู้ เอาอันนี้หนีบดีกว่า มันหนีบแล้วมันแน่นๆดีจัง เอ้า มันสุดท้ายมันก็ขาดตอนอยู่ดีอ่ะ อ่า อุตส่าห์เอาครีมที่คิดว่าหนีบแล้วมันจะแน่นๆเท่าไหร่ ไอ้นอก็ยังขาดตอนได้ อ๋อ มันเป็นแบ่งแยกเป็นสองอันอยู่แล้ว อ่ะ อ่ะ ลองอีกที ก็อันนี้แหละครับ ก็ขยับแอะออกมา ก็ อืม แม้ถ้ามันเป็นแผ่นเดียวกันนี่ก็ใหญ่มากเลยนะครับ แต่ขนาดนี้ก็ถ้าคลี่ออกมาก็ใหญ่นะ จะบอกให้ โอ้ยอีแม่อีแม่ เห็นไหม มันม้วนตัวกันไง ถ้ากางออกมา โอ้ย มันเล่นบนหูลูกค้าเนี่ยนะ อ่ะ ปล่อยมันเถอะ ตอนนี้เราก็ยังจะต้องทำแบบเดิมอยู่นะครับ แซะแล้วก็งัดเพียงแต่ว่าเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม ตอนนี้มาด้านล่างแล้วด้านขวามั่ง ด้านขวามือ ขวามือคือทางนี้ อันนี้ด้านล่าง ด้านบน ด้านขวา ด้านซ้ายนะ เราแบ่งเป็นสี่ด้าน แล้วเราก็จะต้องแคะแบบนี้นะครับ สี่ด้าน สี่มุม ทุกหูผมก็จะทำเหมือนกันหมดนะครับแต่โดยธรรมชาติเนี่ย อีมุมข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะครับแปลกมากเลยนะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่มีนะบางคนก็มีนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่พฤติกรรมการหมุนแล้วก็ความถนัดในการหมุนไอ้คัตตอนบัตหรือว่าอะไรเนี่ยครับ ซึ่งเคยไปสังเกตดูแล้วอ๋อพฤติกรรมมันเป็นพฤติกรรม มันก็เลยทำให้ขี้หูไปค่อนกันได้ อันนี้ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ครีมอะไรหนักเลยหนักหนาเลย โอ้โหเป็นขุยเลยอะ เขี่ยออกมาได้เลยอะ เป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับถ้าคนอื่นนี่ถือว่าแผ่นใหญ่มากนะ แต่เป็นของอาจารย์ก็ไอ้คุณครูก็เลยดูไม่เป็นแผ่นใหญ่ อืม เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเราก็จะมีฟุตบอล ทีมชาติไทยลงอุ่นเครื่องนะครับ โอ้ใช่วันนี้วันนี้วันนี้มีฟุตบอลชิงลีกครับอะครับ ดูเหมือนประจวบกับบุรีรัมย์จะเตะกันแต่ผมไม่รู้จะมีเวลาดูไหม เพราะว่าผมไม่ค่อยดูทีมอื่นเขาเล่นกันนะครับ อืม ใช่แต่ดูทีมอื่นก็ดูแค่เฉพาะตอนที่เขาจะมาเจอกันเราในแมตช์สองแมตช์อย่างเงี้ย ก็จะกลับไปดูไอ้พวกย้อนหลังอย่างเงี้ย นอกนั้นก็ไม่ได้สนใจอะครับ กลับไปดูย้อนหลังเต็มแมตช์แต่ถ้าเกิดบางทีมีเวลาเราก็จะดูสดได้ ถ้าดูสดไม่ได้ก็จะดูย้อนหลังเอา ก็ส่วนใหญ่โม้ก่อนเกมของผมนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทายถูกนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่บอก ไม่เข้าที่เข้าทางเลยครับ แต่ปีที่ผ่านมานี่สถิติผมเสียเยอะเลยครับ เสียไปเข้าเข้าจริงๆแค่เจ็ดสิบนอกนั้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้า ไม่เข้าอย่างที่ผมคิด ก็ด้วยความที่สโมสรทำผลงานลุ่มๆดอนๆในบ้านเนี่ยนะครับที่ ทำให้รู้สึก หงุดหงิดเล็กน้อยอ่า ก็ เดี๋ยวก่อนนะโอเค อะไรเนี่ย มีเศษขี้หูไปติดแก้วหูอีกอืมยุ่งยุ่ง ยุ่งกันจริงๆ โอเค ออกไหมอ้าออกครับ คีบได้ไหม เย้ โอเคโอเค โอเคโอเค ด้านบนมีเล็กน้อยครับโอเค อ่าเอาออกได้ด้วยโอ้สุดๆ เดี๋ยวจะให้ดูด้านบนนะครับ เย่ ดันไม่เป็นแผ่นเดียวกันนี่อ่ะแยกเป็นสองตอนก็ไม่เป็นไร ไหน เหมือนจะหมดแล้วมั้ง หมดไหม โอ้ยแต่ละเหลืออีกอันหนึ่ง <laughs> อันน้อยเดียวครับแต่ว่ามัน จะพูดไงดีอ่ะมันใกล้แก้วหูแล้วก็ไปทำให้เสียงดังๆ อ่าอ่า เอ้า มันไม่หลุดวะ จะเอาครีมอันนี้ไปคีบนะครับใกล้แก้วหูมาก อีกนิดเดียว อีกนิด อีกนิดเย่ออกมาแล้ว เนี่ยแหละครับ คุณครูโล่งเลยใช่ไหม สบายเลยใช่ไหมมันโล่งไอ้ตรงที่ก้อนเล็กที่ติดขอบแก้วหูเนี่ยเนาะ อันแน่นๆหนาๆนี่เฉยๆนะครับ มันแบบ อะดรีนาลีนมันไม่พุ่งมันมาพุ่งเอาตอนที่ขอบแก้วหูเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็จะแค่ ไม่ใช่สิจะเกาเกามันเล่นๆนะเพราะเราใช้น้ำยาไปละลายขี้หูเราก็จะเกามันเล่น ตอนเกานี่เราเกาแค่รอบนอกกับครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ ถูไปก็เหมือนแรงเหมือนเบาเหมือนแรงแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ รอเนี่ยว่าโซนี่เมื่อไหร่จะทำแบบ ประเภทเลนส์ซูม เสร็จแล้วสามารถถ่ายมาโครในระยะสี่สิบเซนได้นี่ แบบ ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบหรือ ยี่สิบสี่ สองร้อยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ซูมได้เนี่ย ระยะสี่สิบเนี่ยผมจะซื้อทันทีเลยนะครับ พอถึงตอนนั้นเนี่ย ปกติเราเราถ่ายวิดีโออันนี้เราจะเห็นขอบหูแค่ตรงนี้ใช่ไหมตรงขอบหูอย่างนี้ใช่ไหมสี่เหลี่ยมนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้แล้วระยะสี่สิบเราก็จะเหลืออยู่แค่ ตรงรูหูอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นนะคงจะมันกว่านี้อีกอะรับรอง แต่ตอนนี้ต้องรอนะครับแต่ว่า Canon ทำแล้วนะครับ โอ้โหแต่ว่าไป Canon ไม่ไหวอะเพราะว่ามัน เลนส์แพงมาก แพงจริงๆรู้สึกเป็นเลนส์อันตัวใหม่เจ็ดสิบสองร้อยมั้งแต่ว่าค่าเลนส์แพงมาก แล้วว่าไม่รู้ว่าตอนถ่ายมาโคร ถ่ายได้ที่ตอนเจ็ดสิบแล้วมาจ่อใกล้ แก้วหูได้เท่าไหร่ แล้วตอนยื่นไปสองร้อยจะจ่อได้สักสี่สิบไหม อย่างตัวเลนส์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ถ้าเราอันนี้คือสิบแปด ร้อยสามสิบห้าแต่มันเป็นเลนส์ของ กล้องตัวคูณนะครับ เมื่อไปเทียบแล้วมันก็คือยี่สิบสี่นั่นแหละครับ เสร็จแล้ว ถามว่าตัวนี้มันพิเศษไงผมถึงใช้อย่างแรกก่อนเลย ถ้าถ่ายมาโครในที่สิบแปดเนี่ยสามารถไปจ่อใกล้ๆอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนได้ แต่พอมาเป็น ซูมไปจนสุดที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าผมต้องดึง กล้องออกมาให้อยู่ในระยะประมาณ สี่สิบเซน มันก็จะสามารถ ตก มุมมุมกับปะทะเนี่ยมุมที่โฟกัส ที่ชัดเนี่ยมันก็จะตกอยู่เนี่ยราวๆสี่สิบเซนนะครับ สามสิบแปดถึงสี่สิบเซน ก็ มันเป็นมุมที่ เป็นระยะสายตาที่สายตาสั้นของผมแล้วก็เอียงของผมเนี่ยมันก็ตกพอดีครับ งั้น บางครั้งหลายๆคนก็บอกให้ใช้กล้องตัวนั้นตัวนี้อะไร มันผมไปซื้อมาหมดแล้วครับแล้วมันใช้ ใช้จริงๆไม่ได้อะ เครื่องมือที่บอกว่าจะแคะนั่นแคะนี่ได้พอใช้จริงๆก็ไม่ได้ อย่างล่าสุดเนี่ยกรรไกรเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรยากถึงขนาดที่ต้องใช้กรรไกรไงครับ และไอ้กรรไกรก็ชื่อบอกแล้วกันแล้วก็ไกลไกลกว่าจะได้ใช้ ก็ซื้อมาประดับบารมีอย่างเดียวอะ ตอนนี้ก็แต่ว่าเออจะเอาไปคืนได้ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ลืมถามไป มันนานแล้วอ่ะ เอาไปเปลี่ยนเขาก็คงไม่ได้อ่ะ โอเค ใช่ไหมอ่า ก็ยังง่ายๆสบายๆอยู่นะครับ อืม เขามีสาวเทคนิคอันนี้ครูเทคนิคผมยิกตาคม เด็กๆเคยชมว่านมเธอใหญ่ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่ผมไปทำเพลงก็เสียแล้ว โอเคโอเค อืม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับวันนี้ผมไม่รีบ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเที่ยงวันมั้ง อ๋อกำลังจะเที่ยงวันอีกยี่สิบนาทีจะเที่ยง อันนี้เป็นหัวแรกของวันนี้เลยนะครับทั้งๆที่เป็นวันอาทิตย์ แต่เป็นอาทิตย์ที่ร้าวรานกันทั้งประเทศ ในเมืองเชียงรายนี่เงียบอย่างกับป่าช้าเลยนะครับทั้งๆที่เป็นเสาร์อาทิตย์ จะมีคนบ้างอะไรบ้างก็เป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล แต่ก็ไม่ใช่คนเยอะแบบที่เคยเป็นแล้วนะครับส่วนใหญ่เด็กไปนั่งตากแอร์กัน ส่วนคนที่คิดจะเรียนต่อหรือพวกเด็กมหาลัยก็เริ่มที่จะ ไปหาร้านกาแฟหาที่เย็นๆนั่งอ่านหนังสือกันนะครับ มันพฤติกรรมอ่านหนังสือของคนที่จะไปสอบทำงานหรือว่าเขียนเรซูเม่ก็จะมีไอ อารมณ์ประมาณนี้แหละครับ หาที่อ่านหนังสือเตรียมสอบ โอ้ ผม เล็บนี่อาจจะดูเหมือนดำหน่อยนะครับเพราะว่า ผมไป ผมจะบอกไงเดี๋ยวผมลืมไอ้เรื่อง ถุงมือวันนั้นย้อมผมแล้วลืม แล้วก็ไม่ได้รีบทำตั้งแต่ต้น มันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ เล็บดำสวยมาก โอเค ก็ไม่มีอะไรละข้างนี้สบายหูของคุณครูละ เราไปดูข้างนู้นกันดีกว่า อ่ะ ออกสิอ่ะออกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยไขมัน ไปบายบาย โย่ เราก็มาต่อที่หูข้างนี้กันเลยนะครับข้างขวาโอ้เห็นนี่ไหม โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าแหนบที่ดีมันจะต้องดึงไอ้ขนพวกนี้ได้อะ เอ้า เอ้าทำไมมัน ทำไมมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดอ่ะดึงได้แล้วครับ เรียบร้อยออกมาละ เราก็มาผจญภัยกับการแคะหูกันเหมือนเดิม เราก็ยังคงใช้ตัวสีขาวก่อนนะครับ ตัวสีขาวด้ามไส้ปากกา แล้วเราก็แซะ แซะ แซะแล้วงัด แซะ แซะ แซะโอ้อันนี้แน่นมากเลยครับ น่าจะใช้ ซ่อมหมุนได้ทีเดียวครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะใช้ซ่อม หมุนออกมาทีเดียวได้อะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ซ่อมกันเออเดี๋ยวก่อน โอ้โหถึงขอบแก้วหูเลยครับ นี่นะ เอาไงดี ขอมุมโอ้ยตายแล้วเจ็บซี่โครง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเวลานิด โอ้ยปรับมุมก่อน <laughs> ที่ปรับมุมเนี่ยครับเพราะว่าซี่โครงเจ็บครับ เอี้ยวตัวเยอะไปจริงๆก็เอี้ยวตัวแบบเก่าแล้วครับแต่ว่าซี่โครงมันเจ็บอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ไม่ได้ขี้หูนะครับโอ้ยนี่คือเอวผมเองแหละครับซี่โครงเนี่ยอายะ ซี่โครงน่าจะหักอะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หลุด ก็หายใจยาวๆไม่ค่อยได้ มีการเสียวแป๊บๆตรงซี่โครงแต่ว่าคงไม่ได้ไปทิ่มปอดนะแต่ขี้เกียจไปหาหมอ เพราะว่าเคยเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ หมอก็ใส่อะไรก็ไม่ได้สักอย่างอ่ะเขาดูว่าไม่ได้ทิ่มปอดอย่างเดียวแล้วเขาก็บอกว่า กลับมาก็ดูอาการแล้วก็ฝึกขยายปอดเองอะไรเองแค่นั้นนะครับไม่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ มันก็จะเข้าที่มันเองเพียงแต่ว่าถ้าไม่อยากให้ปอดมันแฟบก็ ต้องฝึกขยายปอดด้วยกัน หายใจลึกๆแล้วก็กั้นหายใจครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยยังหายใจโล่งกว่าครั้งที่แล้วมากเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยหายใจระยะสั้นกว่านี้แต่ครั้งนี้หายใจได้ได้ได้ยาวขึ้น แล้วก็อาการเจ็บจาก ตัวซี่โครงเนี่ยตอนหายใจน้อยลง แต่ก็เจ็บทุกลมหายใจเหมือนกันนะครับแต่เจ็บน้อยน้อยหน่อย โอเค ตอนนี้ผมเสียบไปแล้วนะครับดูดีๆนะเดี๋ยวผมจะหมุน เอาหมุนยังไงดีวันนี้เดี๋ยวผมจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเล่น คือจริงๆเนี่ยผมหมุนไปแล้วแต่อารมณ์เลยนะ บางวันก็ทวนเข็มนาฬิกาบางวันก็ตามเข็มนาฬิกา สังเกตไหมครับว่าผมพยายามเอา บิด ให้เครื่องมืออยู่ตรงกลางนะครับเราต้องเก่งให้เครื่องมืออยู่ตรงกลาง โอ้แน่นมาก โอ้ย อาย แน่นจริงๆเลยครับ แม่เจ้า ขอขอร้อง ช้าๆครับ ช้านิดนึง หลุดสิเอาอีบ้าไม่ หลุดครับจะออกไม่หมดอ่ะ อืม ออกไม่หมดครับแต่หลุดนะครับอ่ะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อืม โอ้เจ็บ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  เจ็บซี่โครงเนี่ยครับเพราะว่าอ่า โมแต่ไปเอียงแล้วก็เก่งเกินเหตุนะครับเอ๊ะเดี๋ยวเราจะทำไง เราเตมันดีไหม เดี๋ยวค่อยเตนะว่ามันอันใหญ่ขนาดไหนแต่แต่ตอนนี้ก็คือให้เห็นแล้วว่ามันใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปแต่ว่าข้างในยังเหลืออยู่นะครับ ข้างในยังเหลืออยู่แล้วก็ ชั้นมันก็จะยุ่งยากหน่อย โอ้โห ก็ หนาปึกอะครับ ด้วยความหนาของมันเองเนี่ยแหละครับโอ้โหแบบ ยุ่งยากมาก ก็จะหนากันประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นสองแผ่นซ้อนๆกันนะครับดูดีๆนะเป็นสองแผ่นซ้อนๆกัน โอ้ยแม่ ใหญ่กว่ารูหูอีกอะครับ ดูสิดูดู อ่าเห็นไหมเห็นไหม เอียงมานิดนึงอ่านี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมใหญ่มากใหญ่ปิดรูหูเลย โอเค อ๋อเจ็บเจ็บ ตอนนี้เราจะมาเอาที่เหลือที่บอกว่ามันขาดตอนอ่ะคือตรงนี้เห็นไหม นิดเดียวเองเนี่ย จะหลุดก็ไม่หลุดออกไปพร้อมกันอ่ะ ทำให้แบบ ทำให้เราเนี่ยแบบ หงุดหงิดเล็กน้อยเลยอ่ะ อ่า โอเคออกละไม่มีอะไร อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ขูดออกมาเลยดีกว่าแล้วก็ทิ้งทิ้งไปเลยขี้เกียจ ขี้เกียจเอามาเพราะว่ามันมี มันมีเยอะแล้วไม่ต้องไปอวดไอ้ผงผงเนี่ย โอ้ย โอ้โหเกิดอาการเลอเลย เพิ่งกินบะหมี่เสร็จ โอเค อ๋อช่วงนี้ผมกินน้ำขิงด้วยมันไล่ลม กินน้ำขิงไล่ลมแล้วก็ขับปัสสาวะแล้วตอนมันอุ่นๆเนี่ย ช่วยเรื่องโควิดหรือเชื้อในลำคอได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากกินน้ำขิงก็คือ ตดครับ แบบตดกันกระจายตดสบายขับถ่ายง่ายเลยครับ ไม่มีอะไรละ ล้างดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำการล้างหูนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับผมจะล้างหูครับ อ่าสุด แต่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  เราจะทำการล้างหู โอ้ใช่ไหม ล้างกันเบาๆล้างกันเบาๆล้างกันเบาๆ ก็เกาเกาเกา เกาข้างนอกกับตรงกลาง เราก็เกาเกาเอาเกาตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้อ้าตรงนี้ขูดปุ๊บก็ออกมาเลยเห็นไหม โอ้ติดเลยขี้หูติดติดที่แคะด้วยเอะ โอเคโอเค หายหมดละอ่ะ เดี๋ยวขอขูดอีกหน่อย อืออืออือ ขูดแล้วก็เคาะไปเลยนะครับ อ่าใช่ไหมไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราจะใช้สำลีค่อยๆซับออกมานะครับ เช็ดน้ำตา อือ ว้าวได้ยินเสียงจิ้งจกไหมครับ จิ้งจกทักแล้ว เขาคงทักว่าเราจะรวยแล้วครับงวดนี้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ ใช่แล้วเราอยากซื้อลอตเตอรี่แล้วพอจิ้งจกทักนี่อยากซื้อลอตเตอรี่ทันทีเลย เอ๊ะแล้วเราจะไปซื้อที่ไหนเนี่ย เราจะไปซื้อที่ไหนกันดีนะ ถ้าออกไปเราก็ควรไปทำอย่างอื่นด้วย โอ้ย โอ้แม่ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณครูใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้ข้างในยังมีขนอยู่เส้นเหนือสีดำดำแต่ขี้เกียจไปดึงครับ อ่า อ่าตอนนี้ เราจะ ทะลวงไปที่ขอบแก้วหูแล้วครับตอนนี้ถึงขอบแก้วหูแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว เข้าไปแล้ว เนี่ยแหละครับ ที่บอกว่าเข้าแล้วเข้าแล้ว นุ่มๆเบาๆ เพลินๆเลยนะครับ โอเค เสียวสุดก็ตอนนี้แหละครับ ตอนที่เป็นนวดเบาๆที่แก้วหูเนี่ยนะครับ แต่เวลาเปียกน้ำอ่ะอย่าดันเข้าไปเยอะนะครับมันเจ็บได้นะครับ ตอนนี้ไม่มีเปียกน้ำละ ทำเล็กๆเรียวๆบางๆแบบนี้เลยแซ่บนี่ อันนี้นวดเบาๆได้นะครับ โอ้ใช่ โอ้ใช่ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ โอ้ โอ้ยดันขมวดปมเร็วไป เอาใหม่ใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำใหม่ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงกระดิ่งจากลมพัดข้างนอกอะ ผมทำโมบายกระดิ่งไว้จริงๆไม่ใช่ผมทำหรอก ไปขอเข้ามา จริงๆก็ไม่ได้ขอโดยตรงหรอกครับเพราะเป็น เพื่อนบ้านนะครับเขาเขาไม่อยู่ที่เชียงรายละ เขาไปอยู่กรุงเทพแล้วเขาฝากบ้านให้กับผมไว้ เพื่อที่จะเขาเรียกอะไรนะ หาคนเช่าให้ ผมก็เลยเออกระดิ่งนี้มันไม่น่าเกี่ยวผมก็เลยเอามาแขวนไว้ที่บ้านผมก่อนแต่ผมยังไม่ได้บอก ตัวเจ้าของเขาเลย แต่วันนั้นเกินๆแต่ไม่น่าจะเป็นเจ้าของเขาน่าจะเป็นคนที่มาเช่าไม่ได้เอาไปอะครับ ผมก็เลยเอามาไว้ที่บ้านก่อน โอเคแล้วก็ดิ่งเสียงเพราะมาก พอลมตีแล้วมันก็ดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งชอบอ่ะ แล้วพอลมพัดนี่ปุ๊บพัดลมก็พัดโอ้แบบ อะไรจะวิสมาลาปานั้น ตอนนี้ก็เลยกะว่า จะทำกังหันลมแล้วเอากระดิ่งไปห้อย แล้วพอลมพัดมันหันหน้าไปหันหน้ามาใช่ไหม เสียงมันก็จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไอ้ที่คิดไว้อะครับ มันต้องเจ๋งแน่ๆเลยอะ แต่ก็กลัวว่าคนเขาจะหยิบไปด้วยสิ เพราะว่ามันสวยน่ารักแล้วก็เป็นโลหะ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขี้หูก็หมดละ เดี๋ยวจะให้ดูขี้หูโดยรวมว่าเป็นยังไง โอ้ยโอ้ยหลุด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  มามามาเดี๋ยวจะให้ดูขี้หูรวมๆนะ ขี้หูรวมๆของคุณครูก็เป็นดังนี้ เป็นไงครับ ท่าน รู้สึกไหมครับว่ามันยิ่งใหญ่มาก บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ